สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันchannelครับผม ตอนนี้ครับเรากำลังมาอยู่ที่น้ำตกอุ่นนะครับ นี่เรามาอยู่โซนน้ำเย็นนะครับ เย็นเจี๊ยบเลยครับแม่
ครับระวังโทรศัพท์ตกนะถือดิ
เลยครับนี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ที่ บรรยากาศที่นี่ครับ ไปกันเลย นี่เราก็จะออกจากน้ำอุ่นนะครับ ก็กลับบ้านกันแล้วนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ เราก็จะกลับบ้านแล้วกันแล้วนะ โอเค กลับบ้านกันแล้วนะ ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับบ้านนะครับ คนก็เริ่มมาเยอะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันบนรถนะครับ นี่ครับ ก็ขึ้นรถนะครับ เราก็ กลับลำปางแล้วนะครับผม นี่กำลังจะออกจากแจ้ซ้อนนะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
กล้องหน้ากับหมอเพราะกล้องหน้ามันเหมือนว่าภาพมันย้อนไง
นี่ครับ
อ๋อมันตรงข้ามกัน
นี่ครับ
อืม
เราต้องถึงกันครับ
แล้วก็กำจี้ทายตัวเก่า
สำหรับคลิปนี้ช่องกัปตันสวัสดีครับ